เรามาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Realme ในรุ่นของ realme เจ็ด ไอ โทรศัพท์มือถือหน้าจอ refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ใหญ่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลังให้มาถึง สี่ ตัว ในความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ หลังจากที่ realme เจ็ด ไอ ได้เดินทางมาเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียไปเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดทางเพจ Facebook Realme ประเทศไทยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ realme เจ็ด ไอ รุ่นนี้เตรียมเปิดตัวในบ้านเราในวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะ โดยจุดเด่นของตัว realme เจ็ด ไอ นี้คงหนีไม่พ้นในเรื่องของหน้าจอที่มาพร้อมกับค่า refresh rate ที่สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ แถมยังมาพร้อมกับขนาดกระทัดรัดที่ หกจุดห้าห้า นิ้วพอดีมือเลยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ความละเอียดของหน้าจอก็ให้มาถึง เอส ดี Plus เลยครับ อีกหนึ่งในไฮไลท์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็คือขนาดแบตเตอรี่ เจ้าตัว realme เจ็ด ไอ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์โดยทาง Realme เคลมว่าสามารถนำมาเล่นเกมได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว ฟังเพลงหรือท่องเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถทำได้หลายชั่วโมง นอกจากนี้ realme เจ็ด ไอ ยังรองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์อีกด้วย สเปคเบื้องต้นของตัว realme เจ็ด ไอ มีดังนี้ครับหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าห้า นิ้วความละเอียด เอส ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง RAM แปด กิก รอมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่เป็นบนมาตรฐานเก่าทั้งคู่นะครับ รองรับ Micro เอส ดี Card เพิ่มได้ กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้าง แปด ล้าน มาโคร สอง ล้าน และ บี แอนด์ ดับเบิลยู สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล Bluetooth ห้าจุดศูนย์ สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ระบบ Realme ยู ไอ Android สิบ สีที่วางจำหน่ายน่าจะมี สอง สีครับ Aurora Green ออกเขียวหน่อย แล้วก็สีน้ำเงินครับ Coral Blue โดย realme เจ็ด ไอ จะเดินทางมาเปิดตัวในบ้านเราวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ แน่นอนว่าเปิดตัวเมื่อไหร่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Realme Smartphone. Dare to leap.
ถัดมาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึง Huawei Mate สี่สิบ Series กันบ้าง ล่าสุดยืนยันแล้วนะครับว่า Huawei Mate สี่สิบ Series จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ที่ประเทศจีนเป็นครั้งแรกครับ ในช่วงนี้นะครับผู้ผลิตหลายรายเนี่ยก็ต่างพากันยกขบวนเอาผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ออกสู่ตลาดกันมากมาย ล่าสุดนะครับในโค้งสุดท้ายของปี Huawei เองก็มีข่าวลืออยู่พอสมควรนะครับว่าจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงสักทีหนึ่ง ล่าสุดมีการประกาศเปิดตัว Mate สี่สิบ Series ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ที่ประเทศจีน เดือนนี้เลยนะ นอกจากกำหนดการเปิดตัว Mate สี่สิบ Series แล้วนะครับ ยังมีการประกาศออกมาอีกว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย นอกจากจะมีการปล่อยข่าวหลุดแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการเปิดพรีออเดอร์ในประเทศจีนในวันเดียวกันเลย แล้วก็จะเริ่มวางจำหน่ายตามหน้าร้านปกติในวันที่ สามสิบ ตุลาคมเลยครับที่ประเทศจีนสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ Mate สี่สิบ Series ตามข่าวลือก่อนหน้านี้ระบุว่าจะมาพร้อมกันทั้งหมดถึง สี่ รุ่น ได้แก่ Mate สี่สิบ Mate สี่สิบ Pro สี่สิบ Pro Plus และ สี่สิบ อาร์ เอส Pro Design นะครับที่เป็นเวอร์ชันพิเศษมาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูกล้องหลัง สี่ ตัว ซึ่งยังคงร่วมมือกับ Leica ในการพัฒนาเหมือนเดิมครับ Mate สี่สิบ Pro และ Mate สี่สิบ Pro Plus ไปจนถึง Mate สี่สิบ Pro Design ทั้ง สาม รุ่นจะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Kirin เก้าพัน บนเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร ในขณะที่ Mate สี่สิบ จะใช้เป็น Kirin เก้าพัน อี แทนนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนในซีรีส์นี้ของ Huawei นั้นอาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะใช้ชิปเซ็ต HiSilicon เนื่องจากเหตุการณ์สงครามในการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Mate สี่สิบ Series ออกมาให้เราได้ทราบกันเลย ก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่า Mate สี่สิบ Series นี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้าง มีอะไรเด่นๆบ้าง พร้อมกู้คืนตลาดได้หรือเปล่า ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย